เสริมกลางแค่ 26 ล้านเป็นไปได้ในเดือนมกราคมครับ ตอนนี้แฟนผีเนี่ยกำลังรอลุ้นในช่วงปลายปีนะครับว่ายูไนเต็ดจะทำผลงานกระเตื้องขึ้นมาแค่ไหน เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นโปรแกรมโหดครับเตะต่อเนื่องในช่วงปลายปีต่อปีใหม่ช่วง Boxing Day นะครับถ้าทีมไหนทำแต้มได้เยอะเนี่ยก็มีโอกาสจะผลงานดีในช่วงท้ายซีซั่นครับซึ่งปัญหาหนึ่งในนั้นของยูไนเต็ดที่อโมริมอยากจะแก้ไขเหลือเกินนั่นคือตำแหน่งกองกลางครับเขาเสริมผู้เล่นตัวรุกมา 3 คนแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็ยังรอลุ้นเรื่องการเสริมกองกลางรวมถึงวิงแบ็กในอีก 2-3 ตลาดข้างหน้านะครับซึ่งข่าวตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายชื่อที่ทุกท่านทราบดีครับนั่นก็คือเอเลียตแอนเดอร์สันของฟอเรสต์นะครับคาร์ลอสวาเลบาของไบรตันรวมถึงอดัมบอลตันที่เพิ่งเจอกันไปครับของพาเลซ3ชื่อนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักอยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์ครับแต่ว่ามันก็มีคำถามจากแฟนบอลรวมถึงสื่อว่าบอร์ดบริหารยูไนเต็ดจะเลือกเดินดีลในช่วงมกราหรือเปล่าซึ่งโรมาโน่นะครับก็อัปเดตเรื่องนี้บอกว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันครับที่ยูไนเต็ดอาจจะใช้เงินประมาณ 26 ล้านปอนด์ในการเดินดีลคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับกองกลางของแอตเลติโกมาดริดวัย 25 ปีเข้ามาสู่ทีมซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าดีลนี้เนี่ยราคาไม่ได้โหดเท่า 3 ดีลแรกอาจจะนำมาใช้ก่อนในช่วงมกราแล้วก็ดูยาวๆไปจนถึงซัมเมอร์เลยครับซึ่งแมนยูไนเต็ดต้องการกองกลาง 1-2 คนนะครับเพื่อยกระดับขุมกำลังแผงมิดฟิลด์บรูโน่กับคาเซมิโร่อายุ 30 แล้วนะครับแล้วก็มีพลังงานที่ลดลงในช่วงที่เวลาบดบี้กับคู่แข่งที่มีพลังงานเยอะรวมถึงเกม pressing ต่างๆนะครับก็รอดูว่ายูไนเต็ดจะเดินดีลกาลาเกอร์หรือเปล่าซึ่งตรงสเปคพอสมควรครับอายุยังไม่เกิน 25 แล้วก็เป็นชาวอังกฤษด้วยเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งในช่วงมกราครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ